สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 26 เมษายน 2566 วันนี้น้อยจะคุยเรื่องสติปัฏฐาน 4 ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังนะคะ สติปัฏฐาน 4 นี้ก็คือการระลึกรู้นะคะ การระลึกรู้ตั้งมั่นอยู่ในฐานทั้ง 4 นะคะ ก็คือกาย เวทนา จิต ธรรมนะคะการระลึกรู้เนี่ยรู้ไปถึงไหนนะคะ การมีสติระลึกรู้ รู้ถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้น รู้ถึงสภาวะความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะคะ เห็นการเกิดการดับนะ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นเข้าไปเห็นตรงนั้นนะ เห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นความไม่แน่นอน เห็นการเกิดการดับนะคะ เห็นจนกระทั่งจิตเนี่ยเข้าถึงไตรลักษณ์นะคะ เมื่อจิตเข้าถึงไตรลักษณ์ได้นะคะ จิตก็จะคลายความยึดติดจากกิเลสทั้งปวงนะ จิตก็จะเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายนี่ไม่ได้เบื่อหน่ายจาก ด้วยการคิดเอาเองนะคะ แต่เป็นการเบื่อหน่ายจากการเห็นนะ การเห็นบ่อยๆ การเห็นจนชินนะคะ ปัญญาก็จะอบรมนะคะ จิตก็จะเกิดความเบื่อหน่าย เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายก็จะคลาย นะ ก็จะคลายเอง ตรงนี้นะคะ จุดสำคัญ หัวใจสำคัญคือตรงนี้นะคะ หัวใจสำคัญก็คือการเข้าไปเห็นจนกระทั่งเห็นไตรลักษณ์นะคะ เห็นการเกิดดับ เห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะคะ ต้องเข้าถึงจริงๆ ตรงจุดนี้นะคะ การจะเข้าถึงตรงจุดนี้ได้ก็คือการจะต้องฝึกอยู่บ่อยๆ ซ้ำๆเรื่อยๆ ทำให้มากขึ้น ทำให้นานขึ้น ทำให้ต่อเนื่อง ทำให้ชินนะคะ ทีนี้เราก็มาฟังกันดูว่าในส่วนของกาย เวทนา จิต ธรรมเนี่ยนะคะ มันเป็นยังไงนะคะ น้อยก็จะแยกให้ฟังเป็นข้อนะคะ กายานุปัสสนาเนี่ยก็คือการกำหนดสติ นะคะ ดูอยู่ในกายนะ การกำหนดสติระลึกรู้อยู่ในกายนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราทำกันนะคะ ก็คืออานาปานสติ ก็คือการดูลมหายใจ การดูลมหายใจเข้า การดูลมหายใจออกนะคะ การตามดูลมหายใจเข้า ตามดูลมหายใจออก ตรงนี้เนี่ย ถ้าเรา ดูอยู่เรื่อยๆ ดูอยู่จนชิน ทำให้มากพอ ทำให้ต่อเนื่อง แค่ดูเนี่ยเราก็เกิดปัญญา นะคะ มันจะเกิดปัญญาขึ้นเองนะคะ ไม่ใช่การคิดเองนะคะ ปัญญาวิมุตติเนี่ยจะเป็นปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติ ไม่ใช่ปัญญาที่เกิดจากการคิด นะคะเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของลมหายใจลมหายใจนี่เราไม่สามารถบังคับได้ถูกไหมคะเราบังคับให้ลมหายใจหยุดได้ไหมก็ไม่ได้นะเราบังคับหายใจเข้าแล้วเราบังคับไม่ให้ออกได้ไหมก็ไม่ได้นะคะเนี่ยฉะนั้นเนี่ยลมหายใจใช่เราไหมคะก็ไม่ใช่เราถูกไหมคะลมหายใจไม่ใช่เรานะคะอันนี้ก็คือ เล่าให้ฟังนะคะเล่าให้ฟังแต่ ถ้าเราฟังแล้วเราจำไปเนี่ย มันก็ได้แค่จำมัน ก็ไม่เกิดผลนะการที่จะ ไปคิดเอาแล้วให้เข้าถึงธรรมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะมันจะต้องเข้าถึงจากปัญญาที่เกิดขึ้นเองไม่ใช่จากปัญญาจากการคิดนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ ในขณะที่เราฟังอยู่นะคะ ก็จะมีหลายคนสงสัยให้เก็บความสงสัยตรงนั้นไว้ก่อนนะว่าทำอย่างไรไม่ต้องสงสัยนะคะไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่าคนที่สงสัยคือคนที่ยังไม่ได้ลงมือปฏิบัตินะคะและก็อาจจะลงมือปฏิบัติแต่ปฏิบัติไม่มากพอและก็ไม่ต่อเนื่องนะก็จะมีข้อสงสัยเกิดขึ้นแต่คนที่ปฏิบัติแล้วนะคะเข้าถึงแล้วเนี่ยจะไม่มีคำถามเลยนะคะจะรู้เลยว่า เขาเรียกว่าลมหายใจเนี่ยก็คือกายถูกไหม กายนี้ไม่ใช่เรา กายคือรูปรูปคือกายกายไม่ใช่เรานะคะตรงจุดนี้เนี่ยต้องเข้าให้ถึงทีนี้เนี่ยการมีสติ ระลึกรู้นะคะนอกจากเราดูลมหายใจแล้วนะคะเราก็ยังดูในเรื่องของ ร่างกายนะคะร่างกายของเรานะคะดูในเรื่องของร่างกายก็คือ มีสติระลึกรู้พิจารณากายพิจารณาการเดินนะคะการเดินการนั่งการยืนการนอนนะคะพิจารณา ข้างในก็คือในเรื่องของอาหารนะคะ เวลาที่เรารับประทานอาหารเข้าไปถูกไหมคะแล้วก็มันมีการย่อยสลายนะคะผ่านหลอดอาหารลงไปที่กระเพาะนะลงไปที่กระเพาะแล้วก็มีน้ำย่อยบดนะคะแล้วก็มีการบีบรัดนะคะแล้วก็ย่อยอาหารแล้วก็ไปลำไส้เล็กแล้วก็กลายเป็นอุจจาระออกไปทางทวารอย่างเงี้ยนะคะให้เราพิจารณาอย่างเงี้ยคือการ มีสติแล้วก็พิจารณา ตามให้พิจารณาตามแบบนี้ให้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะพิจารณาจนเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มันตั้งอยู่สิ่งที่มันดับไปนะพิจารณาความเกิดดับนะคะ จนกระทั่งเกิด ไตรลักษณ์เกิดขึ้นไตรลักษณ์เกิดขึ้นนี่ก็จะต้องเกิดจากปัญญาที่แท้จริงปัญญาที่แท้จริงก็คือจากการตามดูนะคะการพิจารณาการดูแค่ลมหายใจนี่แหละนะคะ อันนี้คือกายานุปัสสนาก็คือกายในกาย พิจารณาจนกระทั่ง ให้เข้าถึงไตรลักษณ์นะคะเมื่อเข้าถึงไตรลักษณ์บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้านะคะ ผู้รู้ที่แท้จริงจิตแท้เนี่ยก็จะ ละ ความยึดติดนะละความยึดติดจากอำนาจของกิเลสทั้งปวงก็จะไม่ยึดละกายนี้ไม่ใช่เราละนะคะอันนี้คือน้อยให้ความรู้ไว้แต่ พอฟังแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสัญญาซึ่ง มันจะไม่สามารถมีผลอะไรกับการที่เราจะปฏิบัติเพื่อ ไปสู่การพ้นทุกข์จนกว่า ผู้รู้ข้างในปัญญาที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเองนะคะเราจะรู้เองว่ามันหลุดยังไงเนี่ยเราจะรู้ด้วยตัวเองนะคะแต่ฟังแล้วไม่มีหลุดถ้าฟังเฉยๆไม่หลุดนะมันก็เป็นแค่ความรู้จำนะคะ อันที่สองก็คือเวทนาในเวทนานะคะก็คือการมีสติ นะคะมีสติ ระลึกรู้ สุขเวทนาทุกขเวทนาแล้วก็อุเบกขาเวทนานะคะ เวลาที่เรา กำหนดลมหายใจการดูลมหายใจนะคะ ในขณะที่เรา กำลังฝึกสมาธิอยู่นะบางคนอาจจะได้สมาธิขั้นต้นนะคะเราก็เห็นความคิดเกิดดับเกิดดับถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ย สติเราตามดูนะคะถ้าเราเข้าไปเป็นผู้คิดนะคะเราก็จะ มีอารมณ์และความรู้สึกเกิดขึ้นมันก็จะมีเวทนาเกิดขึ้นมันก็จะมีทั้งสุขเวทนาทุกขเวทนาเอาพูดง่ายๆเข้าใจก็คือมีทั้งความพอใจและความไม่พอใจนะแต่ เมื่อเราเห็นเช่นนั้นน่ะนั่นหมายความว่าเรามีสติ เห็นแล้วว่ามันมีเวทนาเกิดขึ้นมันมีความพอใจมันมีความไม่พอใจเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นน่ะไอ้ที่เราอยู่ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันจะซ้อนกันนะคะมันก็จะซ้อนกันอันนั้นก็คือการมีอุเบกขาการมีสติ ที่อยู่ อารมณ์เดียวนะเราถึงจะเห็น ว่ามันมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปคือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นความรู้สึกที่มันดับไปนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเวทนาในเวทนาหรือในขณะที่เรา ฝึก การดูลมหายใจอยู่แล้วตามดูลมหายใจเข้าตามดูลมหายใจออกแล้วเรากำหนดความรู้สึกอยู่ที่ตรงกลางหน้าผากนะคะ สักพักหนึ่งเมื่อเรา มีกำลังฌานเกิดขึ้นกำลังสติมากขึ้นนะคะ อาการปิติมันก็จะเกิดขึ้นอาการปิติที่เกิดขึ้นที่เราคุยกันอยู่บ่อยๆก็คือความเป็นหนึบๆนะหนึบๆหน่วงๆเบาๆที่มันมีอยู่ตรงกลางหน้าผากที่เรียกว่าจุดอุณาโลมหรือบางคนก็อาจจะ มีขนลุกนะมีอาการโยกมีตัวพองมีเหมือน แมลงไต่นะคะสติที่เรากำหนดเห็นเนี่ยนะคะณขณะนั้นเนี่ยสติมีความระลึกรู้อยู่ตรงที่เป็นอุเบกขาเวทนา เราถึงสามารถเห็นนะสติถึงจะเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น เห็นมีอาการขนลุกแต่ว่าเราก็แค่เห็นสักแต่ว่าเห็นนะคะแล้วมันก็ ไม่ได้ขนลุกตลอดเวลานะคะมันเกิดแล้วมันก็ดับนะคะ แม้กระทั่งอาการ หนึบๆหน่วงๆเบาๆตรงหน้ากลางหน้าผากเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นมันเกิดมันดับเวทนาก็จะมีทั้งสุขเวทนาทุกขเวทนาสลับกันไปอุเบกขาเวทนานะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไม่ค่อย เข้าถึงอุเบกขาเวทนาเพราะว่า คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยฝึกสตินะคะไม่ค่อยฝึกกำลังสติไม่ค่อยฝึกฌานนะคะไม่มีฌานนะก็ไม่มีญาณแล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงอาการของ ปิติที่เกิดขึ้นเมื่อเราเข้าสมาธิได้นะคะตรงจุดนี้เนี่ย คนที่ไม่ได้ฝึกเนี่ยก็จะไม่สามารถรับรู้ตรงนี้ได้นะคะไม่มีอาการตรงนี้เกิดขึ้นให้สัมผัสได้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าเวทนาในเวทนานะคะ มีสติเพียรระลึกรู้ อยู่ในความรู้สึกหรือบางคนนะคะในขณะที่กำลังนั่งสมาธิอยู่นะคะ แล้วก็ อยู่ในอุเบกขาเวทนาได้นะคะในขณะนั้นเนี่ย มีอาการปวดท้องเกิดขึ้นนะคะ เราก็สักแต่ว่าเห็นว่าปวดท้องนะคะ แต่ความรู้สึกจริงๆอ่ะ มันคืออุเบกขา เรารู้อยู่ว่า กายนี้กำลังปวดท้องมันก็เป็นเวทนาที่เกิดขึ้น กับกายนะเขาเรียกว่าเวทนาภายนอก นะคะ เวทนาภายในก็คือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในจิตใจนะคะอันนี้คือเวทนาในเวทนา นะคะ ทีนี้ จิตในจิตนะคะจิตในจิตก็คือการมีสติ ระลึกรู้ว่าณขณะนี้เนี่ย ในจิตเนี่ย มันมีราคะมันมีความยินดีมีความพอใจเวลาที่มีใคร มาสรรเสริญเยินยอเนี่ยนะคะเราก็จะพองใจฟูนะคะมีความ เขาเรียกว่ามีความลิงโลดนะคะ เราก็จะเห็นถ้าเรามีสมาธิเราก็จะเห็นจิตเนี่ยมันมีราคะเกิดขึ้นมีความยินดีมีความพอใจแต่ถ้ามีใครที่มาต่อว่า มา ด่าทอหรือนินทาหรือตำหนิติเตียนหรือวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะคะถ้าเราเป็นคนมีสมาธิเราฝึกสติอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะเห็นความขุ่นมัวในใจความขัดเคืองในใจความโกรธในใจความมีโทสะที่มันเกิดขึ้นนะคะอันนี้เนี่ย เราจะต้อง มีการฝึกที่มากพอแล้วมีสมาธิ นะคะมีจิตตั้งมั่นก็คือมีสติตั้งมั่นแน่วแน่แล้วก็มองเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจิตนะคะแล้วนะคะอันนี้พูดเพิ่มเติมนิดนึงแล้วถ้าเกิดว่าเรามีสติมากพอแล้ว อาการเหล่านั้นที่เกิดขึ้นในจิตเนี่ย เราจะสามารถควบคุมได้เราจะไม่ให้มันแผงฤทธิ์นะคะอันนี้คือเขาเรียกว่าจิตในจิตการมีสติ ดูตามดูตามรู้จิตสภาวะจิตนะคะว่ามันมีความโลภความโกรธความหลงมันมีราคะโมหะโทสะเกิดขึ้นนะคะแล้วเราเห็นว่ามันกำลังเกิดขึ้นแล้วเราก็ละมันได้นะอันนี้คือการมี สติตามดูจิตนะคะเขาเรียกว่าจิตเห็นจิตนะคะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือ ธรรมในธรรมนะคะ มันก็จะมีกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนะคะการมีสติพิจารณาธรรมนะการมีสติพิจารณาธรรมที่มันเกิดขึ้นในขณะที่เราฝึกอยู่นะในขณะที่เราฝึกสติ เพื่อพิจารณาธรรมะที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งก็ได้แก่ เวลาที่เรามีสมาธิเนี่ย มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นนิวรณ์นะนิวรณ์ห้านิวรณ์มันเกิดขึ้นความลังเลสงสัยความอาฆาตพยาบาทความง่วงเหงาหานอนความฟุ้งซ่านความ รักใคร่นะคะที่มันเกิดขึ้นเราจะเห็นธรรมที่มันเกิดขึ้น นะคะแล้วมันก็ดับไปนะเราจะเห็นความเกิดดับไปมาระหว่าง นิวรณ์กับธรรมะเราจะเห็น ขันธ์นะคะขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราจะเห็นในขณะที่เรามีสมาธิในขณะที่เรามีกำลังสติที่มากพอแล้วมีสมาธิเกิดขึ้นนะตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจนะคะอยู่ในอุเบกขานะ มีสมาธิก็คือจิตตั้งมั่นในอารมณ์อันเป็นอุเบกขาเนี่ยเราจะเห็นสัญญา สัญญาก็คือความคิดที่มันเกิดดับเกิดดับเราจะเห็นสังขารเวทนาสัญญาสังขารเห็นความฟุ้งซ่านที่มันเกิดขึ้นการคิดต่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดจากสัญญาที่มันเกิดขึ้นเราจะเห็นนะคะแล้วเราก็จะเห็นอารมณ์ที่เข้าไปรับรู้ความรู้สึกในเรื่องราวนั้นๆนะคะเราก็จะเห็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราก็จะเห็นความเกิดดับเกิดดับนะคะพอเราเห็นปุ๊บมันก็จะหยุด นะคะมันเหมือนกับ เขาเรียกว่า เหมือนกับเราเล่นซ่อนหาเล่นซ่อนแอบนะคะถ้าเรามีสติ และเราเห็นมัน เกิดขึ้นดับไปพอเราเห็นปั๊บมันก็จะดับไปเลยนะพอสัญญาตัวนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นปั๊บเราเห็นปั๊บมันจะดับไปเลยนะคะอันนี้เนี่ย ก็เรียกว่าธรรมในธรรมนะคะการมีสติ เฟ้นหาธรรมหรืออีกอันนึงก็คือโพชฌงค์เจ็ดนะโพชฌงค์เจ็ดนี่ก็คือการมีสติระลึกรู้แล้วเฟ้นหาว่าจะเอาอะไรจะเอาเครื่องมืออันไหนที่จะ มาฝึกตัวเองมาฝึกพัฒนาจิตเพื่อที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ก็คือการหยิบเอาอานาปานสติมานะคะมาฝึกการดูลมหายใจดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกนะเมื่อเราดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกเราจะเพียรพยายามนะคะก็คือการมีวิริยะนะการเพียรพยายามที่จะทำให้มันต่อเนื่องทำให้มากขึ้นทำให้ชินนะคะเมื่อ เราทำต่อเนื่องเราทำมากขึ้นมันก็จะเกิดความอิ่มใจความอิ่มใจนี่แหละเขาเรียกว่าปิติเกิดขึ้น ความรู้สึกสงบกายสงบใจก็คือการมีปัสสัทธินะคะแล้วก็เมื่อเราสงบกายสงบใจแล้วเราก็จะมีสมาธิ เมื่อมีสมาธิเกิดขึ้นเราก็จะ มีอุเบกขาก็คือตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวมีอุเบกขานี่หมายความว่าเมื่อเวลามีสิ่งมากระทบนะคะมีอะไรมากระทบเราเนี่ย จะไม่มีหวั่นไหวนะคะ ก็สักแต่ว่าเห็นถ้ากระทบทางตาก็สักแต่ว่าเห็นกระทบทางหูก็สักแต่ว่าได้ยินกระทบทางลิ้นก็สักแต่ว่าได้ลิ้มรสนะคะ เราจะเห็นความเกิดดับของธรรมะนะคะธรรมะเป็นอนัตตาธรรมะไม่มีตัวตนนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็คือการฝึก สติการฝึกความระลึกรู้ตัว ในกายเวทนาจิตธรรมซึ่งสรุปโดยรวมแล้วก็คือ เราฝึกดูลมหายใจเอาสั้นๆเอาง่ายๆเอาให้กระชับและ ทำได้ทุกคนนะคะก็คือการฝึกดูลมหายใจฝึกดูลมหายใจเข้า ฝึกดูลมหายใจออกนะมีสติระลึกรู้ตามดูลมหายใจ เข้าตามดูลมหายใจออกดูเฉยๆ ดูเฉยๆนี่แหละดูเฉยๆดูไปนะคะดูไปเรื่อยๆนะมันจะเกิดปัญญาเองนะมันจะเกิดปัญญาเอง ดูไปจนกระทั่ง เข้าถึงไตรลักษณ์ นะปัญญาจะเข้าถึงไตรลักษณ์ได้นะเมื่อปัญญาที่แท้จริงเข้าถึงไตรลักษณ์ได้ เราจะรู้จักไหน จิตมันจะคลาย จิตมันจะคลาย จิตก็จะละความยึดติด จากอำนาจของกิเลสตัณหาราคะมันจะละออกเลยมันจะละออกเลย พอมันละออกนี่เราจะสังเกตได้ยังไงเราก็จะสังเกตจากหนึ่ง เราอารมณ์โกรธเราลดลง อารมณ์โลภความอยากได้อยากมีอยากดีอยากเป็นเนี่ยมันลดลง นะคะความหลงนะหลงชอบหลงรักหลงชังหลงเกลียดเนี่ยหลงในกายหลงในอะไรต่างๆเนี่ยมันลดลง นะคะแล้วเราก็จะมีสติในการคิดมีสติในการพูดมีสติในการทำมากขึ้นแล้วเราก็จะเห็นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงเราจะแยกความต้องการ กับสิ่งที่เห็นได้เราจะแยกการกระทบ กับอารมณ์ได้เมื่อมีสิ่งมากระทบเราจะเห็นอารมณ์ นะเราจะเห็นมันจะมีช่องว่างระหว่างการกระทบกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นนะคะอันนี้ต้องฝึกให้มากพอแล้วก็ทำให้มากขึ้น ทำต่อเนื่องอย่าหยุดนะคะทำให้ชินนะคะอันนี้ ไม่มีใครทำให้เราได้นะเราต้องทำเองทุกอย่างต้องทำเองศีลก็ต้องรักษาเองนะคะแล้วก็พ้นทุกข์เราก็ต้องพ้นทุกข์ด้วยตัวเราเองไม่มีใครทำให้เราบริสุทธิ์นะคะเราพึ่งใครไม่ได้นะคะเราต้องพึ่งตนเอง และการฝึกทุกอย่างตรงจุดนี้เราก็เอาไว้ใช้ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปดังนั้นเนี่ย ทุกคนสามารถฝึกได้ในขณะที่เรามีลมหายใจเท่านั้นนะดูลมหายใจไว้ดีๆก่อนที่จะไม่มีลมหายใจไว้ให้ดู นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามนภัค คะวาและกำลังฝึกพัฒนาตัวเองอยู่ในขณะนี้ กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามีสวัสดีค่ะ